รัสเซียเจ็บหนักจากการคว่ำบาตรอย่างรุนแรงนะครับ แต่ล่าสุดปูตินเองก็ไม่ยอมที่จะเจ็บอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ เล็งยึดทรัพย์ต่างๆนานาจากบริษัทที่คว่ำบาตรหนีไปด้วย ไม่ว่าสงครามจะจบลงเร็วหรือช้า แต่สงครามการเงินเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เป็นไงเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเกี่ยวกับมุมมองเรื่องของการเงินนะฮะที่วิกฤตหนักในรัสเซียเลยครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนจะได้ยินข่าวนะครับเรื่องของการยึดอายัดทรัพย์นะฮะของเศรษฐีชาวรัสเซียในประเทศต่างๆเช่นอังกฤษสเปนเองก็เช่นเดียวกันแล้วก็อีกหลายประเทศเลยที่ทำการ sanction นะครับแล้วก็คว่ำบาตรแล้วก็ยึดทรัพย์เศรษฐีครับและนอกจากนั้นยังมีการอายัดเงินต่างๆนะของธนาคารกลางในรัสเซียอีกด้วยนะครับก็เรียกว่าโดนกันยับเลยครับแต่ล่าสุดนี่นะครับปูตินเนี่ยก็ทำการเล็งยึดทรัพย์บริษัทต่างชาติที่คว่ำบาตรถอนตัวหนีนะครับซึ่งก็มีหลายบริษัทมากเลยอย่างเช่นพวกเชฟรอนครับบริษัทน้ำมันพลังงานต่างๆนานามากมายที่มาลงทุนในรัสเซียนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยหนีก็หนีไปฮะแต่ปูตินเนี่ยจะทำการหาแนวทางในการเทคโอเวอร์อย่างถูกกฎหมายครับแหมถูกกฎหมายด้วยนะครับก็เรียกว่าทีใครทีมันเลยก็ว่าได้นะครับแต่สิ่งที่ตามมาจากการ sanction การยึดนะครับการ freeze การอายัดต่างๆนานาเนี่ยมันนำมาซึ่งการขาดสภาพคล่องครั้งใหญ่ครับและบริษัทต่างๆที่ลงทุนในรัสเซียเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเม็ดเงินมหาศาลนะครับไม่ใช่แค่มีเรื่องของสมบัติหรือทรัพย์สินอย่างเดียวนะครับมันรวมไปถึงการเงินเม็ดเงิน fund flow หนี้สินการชำระหนี้ต่างๆนานาด้วยครับซึ่งล่าสุดก็มีบทความหนึ่งของคุณเจมส์ เรกาดนะครับก็เป็นอดีต ซี ไอ เอ นักเขียนหนังสือชื่อดังนะครับที่ได้พูดถึงทางเลือกของปูตินครับซึ่งหลายคนจะมีมุมมองว่ารัสเซียเนี่ยโดนโจมตีอย่างหนักนะครับซึ่งก็จริงนะฮะแล้วก็หนักมากอีกด้วยนะครับเรกาดบอกว่าไม่เคยเห็นการ sanction ที่รุนแรงแบบนี้นะครับยกอย่างเช่นการ freeze บัญชีเซ็นทรัลแบงก์เนี่ยนะครับหรือว่า freeze เงินของธนาคารกลางรัสเซียเนี่ยเฮ้ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะตั้งแต่สมัยสงครามเย็นนู่นเลยเนี่ยโอ้โหเกือบจะร้อยปีนะครับหรือแม้กระทั่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิตเลยครับอีกทั้งเนี่ยบริษัทต่างๆนานาก็ทำการ sanction คว่ำบาตรแล้วก็ตีตัวออกห่างรัสเซียไปเยอะนะครับเช่นพวก Microsoft Exxon Mobil Shell อีกทั้งสื่อการเกี่ยวกับ Google Pay Apple Pay พวกนี้ก็ใช้บริการไม่ได้ด้วยครับดังนั้นหากพูดถึงเศรษฐกิจเนี่ยครับรัสเซียจะกระทบหนักแน่นอนนะครับอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจเนี่ยเต็มๆเลยครับซึ่งถ้าเทียบความรุนแรงเนี่ยก็เทียบได้กับตอนเกิดวิกฤตโควิดเนี่ยเมื่อมาปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก็ว่าได้ครับแต่อย่าเพิ่งตัดสินว่ารัสเซียเนี่ยเจ็บหนักแต่คนเดียวนะครับเพราะว่าเขามองว่าการที่เกิดการ sanction การแบนแบบนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนบูมเมอแรงครับแบบว่ายิ่งออกไปแรงยิ่งกลับมาเร็วอะไรแบบนี้ครับถึงแม้จะมีการเทขายทรัพย์สินต่างๆนานามากมายนะครับกองทุน อี ที เอฟ เนี่ยนะฮะที่มาลงทุนในรัสเซียเนี่ยซึ่งก่อนนี้เราเห็นว่ารัสเซียเนี่ยมีแผนที่จะฮุบนะฮะบริษัทต่างๆนานาที่ทิ้งรัสเซียไปนะครับแต่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเงินทุนด้วยนะครับมีกองทุนมากมายที่เป็นกองทุนเช่นพวก อี ที เอฟ นะครับลงทุนใน emerging market ต่างๆนานาเนี่ยที่มาลงทุนในรัสเซียเนี่ยเขาก็ขายครับแต่ว่าเขาไม่สามารถเอาเงินออกได้นะครับเพราะรัสเซียทำสิ่งที่เรียกว่า capital control นะครับหรือว่าควบคุม flow เงินไหลออกนั่นเองฮะคือหากพูดในมุมนี้หมายความว่าบริษัทที่มาเนี่ยโอเค เตรียมตัวโดนยึดไปเรียบร้อยนะครับสองคือเงินที่ลงรัสเซียเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะได้กลับไปด้วยนะครับคือถ้าหากมองอีกมุมนึงเนี่ยเงินจำนวนนี้ก็ถูก freeze ถูกแช่แข็งเหมือนกันนะครับและทำให้เกิดการสภาพคล่องด้วยเพราะไม่ใช่เงินของคนทั่วไปเป็นเงินของกองทุนบางครั้งเป็นเงินกองทุนเกษียณกองทุนบำนาญต่างๆนานาและคำว่าสิ่งนี้นะครับการ freeze บัญชีการล็อกเงินตรงนี้อาจจะนำซึ่งการขาดสภาพคล่องนะฮะและอาจจะลุกลามถึงการผิดนัดชำระเงินในภาคของตะวันตกด้วยครับหมายความในฝั่งของธนาคารกลางรัสเซียเนี่ยก็โดน freeze บัญชีเหมือนกันโดนอายัดเงินเหมือนกันอันนี้ก็เรียกว่าขาดสภาพคล่องนะฮะแต่ด้านของเงินทุนที่เข้ามาลงทุนในรัสเซียเนี่ยก็ถูก freeze เหมือนกันเอาเงินถอนไปไม่ได้ครับชำระหนี้ไม่ได้เช่นเดียวกันครับดังนั้นทางเจมส์เนี่ยมองว่าการคว่ำบาตรอะไรแบบนี้นี่นะครับมันเป็นเหมือนตาต่อตาฟันต่อฟันคุณทำเขาเขาทำคุณครับและสุดท้ายเนี่ยมันก็จะดีดกลับตัวกลับมาเหมือนบูมเมอแรงนะครับและมันอาจจะส่งผลเสียกลับมาต่อเศรษฐกิจสหรัฐนะครับที่พื้นฐานเดิมเนี่ยก็ค่อนข้างสั่นคลอนงองแง่งกันอยู่แล้วครับและนอกจากด้านของเงินทุนที่กำลังถูกควบคุม capital flow ต่างๆนานานะครับยังลุกลามไปถึงเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินะครับแก๊สแร่มีค่าจะแก่พวกอลูมิเนียมไทเทเนียมพาลาเดียมแพลตินัมนิกเกิลต่างๆนานาครับอีกทั้งนะครับรัสเซียแล้วก็ยูเครนเนี่ยเป็นประเทศที่มีกำลังการผลิตเรื่องของ wheat นะครับหรือว่าข้าวสาลีเนี่ยอันดับประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกด้วยครับอีกทั้งเนี่ยข้าวโพดก็เป็นสัดส่วนสำคัญของโลกนะครับถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับและล่าสุดนี่นะครับตอนนี้เนี่ยราคา wheat price เนี่ยนะราคาข้าวสาลีเนี่ยก็แตะสูงที่สุดด้วยนะครับเพราะเกิดการลดการส่งออกนะครับจากยูเครนและก็รัสเซียนั่นเองหมายถึงว่ารัสเซียเนี่ยควบคุมการส่งออกข้าวสาลีพวกนี้ออกไปหรือจำกัดครับไม่ว่านอกจากควบคุม capital แล้วก็ยังควบคุมเรื่องสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆนานาแร่มีค่าด้วยทำให้เกิดการขาดแคลนเกิดขึ้นครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เห็นภาพว่าเฮ้ยเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันก็กระทบอยู่แล้วถึงแม้ราคาพวกนี้เป็นวัตถุดิบสำคัญต่างๆในอุตสาหกรรมนะครับอาหารนะครับต้นทุนทางด้านพลังงานต่างๆมันสูงขึ้นผลักดันเงินเฟ้อสูงขึ้นกันไปหมดครับและนอกจากนั้นครับอันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงนะครับเพราะว่าต้นทุนของสินค้าพวกนี้ด้านพลังงานเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อต้นทุนของสินค้าการเกษตรอีกด้วยนะครับเช่นปุ๋ยแพงถูกไหมครับน้ำมันแพงเนี่ยทำให้พวกต้นไม้การเกษตรเนี่ยแพงขึ้นด้วยพอแพงขึ้นปุ๊บทำให้ต้นทุนเรื่องของสินค้าจำพวกเนื้อเนี่ยนะครับเนื้อสัตว์เนี่ยก็แพงขึ้นเพราะว่าอาหารพวกนี้ก็เป็นอาหารของสัตว์ไงนะครับสัตว์ก็กินด้วยก็ราคาก็สูงขึ้นเป็นทอดๆครับเมื่อเห็นปัญหาเรื่องของสภาพคล่องทั้งเรื่องการเงินนะครับทั้งเรื่องของวัตถุดิบทั้งเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยนะฮะเจมส์ รักกาเลยมองว่าเฮ้ยเขาไม่แน่ใจนะว่าสงครามจริงๆยิงกันเนี่ยจะหยุดเมื่อไหร่ยุติเมื่อไหร่นะครับแต่เขาค่อนข้างเห็นชัดเลยว่าสงครามการเงินเนี่ยการขาดสภาพคล่องเนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเองครับอีกทั้งในท่ามกลางความตึงเครียดนี้นะครับคุณอย่าลืมว่ารัสเซียเองก็ยังมีทางเลือกอยู่นะครับต่อให้ถูกแบนเรื่อง สวิฟต์ ใช่ไหมครับซื้อขายต่างประเทศลำบากนะฮะแต่รัสเซียเนี่ยก็ยังสามารถใช้ระบบนะครับพื้นฐานการเงินของจีนได้ครับจริงอยู่แหละมันอาจจะไม่ได้ seamless นะครับหรือว่าไม่ได้ต้นทุนต่ำเหมือนระบบแบบดั้งเดิมการทำแบบดั้งเดิมอาจจะมีต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นต่างๆก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็ยังทำได้จะเป็นช่องทางหนึ่งในการซื้อขายของจีนกับรัสเซียครับและอีกทั้งล่าสุดเนี่ยครับทางรัสเซียเองก็มีความตั้งใจที่ใช้เงินหยวนนะครับเป็น foreign exchange นะในการทำเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศด้วยนะครับพร้อมบอกว่าหยวนเนี่ยก็เข้มแข็งดีนะน่าเชื่อถือดีครับนั้นหากมองในมุมนี้เจมส์ เรกาเนี่ยก็ยังมองว่ารัสเซียยังมีทางเลือกนะยังมีทางรอดยังมีช่องทางของตัวเองถึงแม้จะถูกบีบต่างๆจากทางตะวันตก แต่มันยังไปต่อได้และสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือรัสเซียเนี่ยมีทองคำค่อนข้างเยอะด้วยครับซึ่งต้องบอกว่าคุณจิมรักกาเนี่ยก็เป็นสายทองคำตัวยงเลยนะครับแล้วก็ชื่นชอบทองคำมากพร้อมกับนะคนถือทองคำก็จะด่าเฟดเป็นเรื่องธรรมดานะครับและเขามองรัสเซียเนี่ยมีจุดแข็งอันหนึ่งคือมีทองคำแท่งที่มากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ billion อีกด้วยครับโดยเขาบอกว่าทองคำนี้อาจจะไม่ได้ง่ายนะครับในการซื้อขายแลกเปลี่ยนการเทรดไม่มีสภาพคล่องอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันสามารถเป็นหลักประกันในการกู้เงินที่มีความน่าเชื่อถือสกุลเงินที่มีความเชื่อถือเข้ามาได้ครับมีคำพูดที่น่าสนใจนะนั่นคือ parallel loan structure นั่นเองนะครับหรือว่าทำการกู้เงินนะขนานกันสองฝั่งนะครับซึ่งก็ไม่ค่อยได้เห็นนักนะฮะตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ครับคือตัว parallel loan เนี่ยนะครับหมายความว่าคุณใช้หลักประกันในประเทศประเทศหนึ่งแล้วก็ไปกู้เงินสดในอีกประเทศหนึ่งได้นะครับโดยที่คุณไม่ต้องโอนเงินข้ามประเทศไงก็เอาไปหลักประกันแล้วก็กู้ฝั่งนั้นเลยก็ถือว่าเป็นช่องทางในการค้าขายได้เหมือนกันครับอีกทั้งจิมยังบอกว่ามันอาจจะไม่ได้แบบทำการได้ลื่นไหลถูกไหมครับอาจจะติดตะขัดมีต้นทุนสูงแล้วก็หนืดหนืดอยู่มากมายนะครับแต่ให้รู้เลยว่าความหนืดนี้เนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นแค่รัสเซียอย่างเดียวนะครับมันยังลุกลามการขาดสภาพคล่องลุกลามไปถึงหลายประเทศทั่วโลกอีกด้วยครับอีกทั้งนะครับคำแนะนำสุดท้ายของเขาสำหรับนักลงทุนทั่วไปเขาบอกว่าคุณควรจะต้องเตรียมตัวนะครับที่จะตระเตรียมจัดสรรสภาพคล่องเรื่องของเงินสดแล้วก็ทองคำด้วยนะฮะแล้วก็นะครับลดการถือพวกหุ้นอีกด้วยนะอันนี้เป็น good idea เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะครับที่คุณจะสามารถรักษาสภาพคล่องของตัวเองได้นะฮะก่อนที่คลื่นแห่งการ default คลื่นแห่งการผิดนัดชำระเนี่ยหรือว่าพวก margin call เนี่ยนะครับจะมาถึงบ้านนั่นเองนะครับโอ้โหเอาอย่างนี้เลยฮะซึ่งโดยคร่าวๆคือโอเคเออขายทรัพย์สินเสี่ยงไปนะครับถือเงินสดถือทองคำนะครับเพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้กับตัวเองนะฮะก่อนที่จะเกิด margin call เกิดการ default เข้ามาถึงบ้านนะครับนี่คือคำแนะนำของการลงทุนในสำหรับคุณเจมส์ แรกกาดครับและคุณเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์มาเล่ามาบอกให้ฟังกันหน่อยได้เลยนะครับโอเคมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะฮะคลิปนี้พูดถึงการตาต่อตาฟันต่อฟันครับว่ารัสเซียเองก็เจ็บมากนะฮะแต่ว่าไม่ได้เจ็บคนเดียวยังสามารถลุกลามไปได้ทุกที่ทั่วโลกอีกด้วยนะครับแต่คุณเจมส์ แรกกาดมองว่าไม่รู้ว่าสงครามนี้จะจบเมื่อไหร่สงครามการยิงกันจะจบเมื่อไหร่นะครับแต่สงครามการเงินเนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นนั่นเองนะครับก่อนหน้านี้เราเห็นการ sanction การ freeze การอายัดบัญชีธนาคารที่ใหญ่ที่สุดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั่นคืออายัดธนาคารกลางของรัสเซียเนี่ยกว่าครึ่งหนึ่งครับและการตบเท้าออกจากรัสเซียจากบริษัทชั้นนำต่างๆทั่วโลกเลยครับ Exxon Mobil บริษัทพลังงานเนี่ยก็ตบเท้าออกมาการแบน sanction ทางการเงินที่ให้รัสเซียเนี่ยสูญเสียเศรษฐกิจประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกว่ารุนแรงที่สุดตั้งแต่เกิดเหตุการณ์โควิดในปี สองพันยี่สิบ เลยก็ว่าได้ครับแต่ถึงกระนั้นนะครับรัสเซียเองก็ไม่ใช่ประเทศที่จะโดนกระทำอยู่ฝ่ายเดียวมีการตอบโต้ไปบ้างอย่างเช่นบริษัทที่ทำการทิ้งรัสเซียออกไปเนี่ยนะครับปูตินเนี่ยก็มีแผนในการจะ อายัดนะครับยึดครับกลับมาของหลวงด้วยครับหรือแม้แต่กระทั่งนะครับคนที่ขายหุ้นรัสเซียไปคนที่เทไปหรือเข้ามาซื้อทรัพย์สินทางการเงินของรัสเซียเนี่ยครับก็ถูกสิ่งเรียกว่า capital control นะครับหรือว่าควบคุมปริมาณเงินไหลออกแปลว่าเงินคุณก็ถูกล็อกเอาไปใน รัสเซียเนี่ยเช่นเดียวกันนะครับหากมองในมุมนี้เนี่ยก็เรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันเลยนะครับคุณอายัดบัญชีของเราเราอายัดบัญชีของคุณของกองทุนต่างๆทำให้เกิดการขาดสภาพคล่องเนี่ยกำลังลุกลามขึ้นไปทั่วโลกครับนอกจากการขาดสภาพทางด้านการเงินแล้วนะครับการขาดสภาพคล่องเรื่องของสินค้าจำพวกพลังงานและก็อาหารเองก็สูงเหมือนกันครับล่าสุดเนี่ยรัสเซียก็ทำการควบคุมปริมาณการส่งออกนะครับซึ่งรวมไปด้วยพวก wheat นะครับแล้วก็ corn นะฮะรัสเซียและยูเครนเนี่ยครับมีปริมาณการส่งออกอันดับต้นๆของโลกนะครับคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในมุมของ wheat แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของในมุมของ corn ครับอีกทั้งพวกแร่มีค่าต่างๆเช่นนิกเกิล copper อะไรเนี่ยก็ยังควบคุมอีกด้วยทำให้เกิดการขาดสภาพคล่องครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับราคาพวกนี้ก็เติบโตดีดสูงแรงขึ้นไปครับแล้วก็ไม่นับถึงเรื่องของพลังงานน้ำมันเช่นเดียวกันครับดังนั้นการแบนรัสเซียเนี่ยไม่ใช่แค่เหมือนการกระทำจุดโจมตีเพียงฝั่งเดียวนะครับจีนอากาศมองว่าเป็นบูมเมอแรงนะฮะที่ยิ่งทำแรงก็กลับมาเร็วกระทบต่อทั่วโลกนะครับรวมถึงสหรัฐอเมริกาที่พื้นฐานเนี่ยก็ค่อนข้างงอนแง่นอยู่แล้วนะครับและเขายังมองอีกว่าปูตินในรัสเซียเนี่ยยังมีทางเลือกทางมี option นะครับแทนที่จะโดนแบนแล้วก็จะหมดสิ้นไร้ไม้ต่อแต่เขายังมีระบบของจีนนะครับระบบการเงิน payment ต่างๆที่ยังพอเอาตัวรอดในการซื้อขายต่างประเทศได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ราบรื่นราบเรียบนะครับยังมีความขรุขระบ้างแต่มันยังพอถูถ่ายไปได้อีกทั้งเนี่ยรัสเซียยังมีทองคำปริมาณที่สูงด้วยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ billion นะครับสามารถทำเรื่องของการกู้เงินที่เป็น parallel ได้หมายความว่าใช้ทองคำเนี่ยเป็นหลักประกันแล้วก็กู้เงินจากต่างประเทศได้ทำให้ก็เป็นช่องทางในการเพิ่มสภาพคล่องหรือการซื้อขายระหว่างประเทศนั่นเองครับและสุดท้ายนะครับการขาดสภาพคล่องที่รัสเซียเจอเนี่ยกำลังลุกลามไปทุกที่ทั่วโลกเหมือนกันดังนั้นสำนักลงทุนเนี่ยเขาก็แนะนำนะครับให้ทำการถือสิ่งที่มีสภาพคล่องเช่นทองคำหรือว่าเงินสดนะครับแล้วก็ให้เทเทหุ้นบ้างอันนี้คำแนะนำของเขานะอันนี้ของที่ส่วนตัวนะนะครับแล้วก็เพื่อรับมือกับพวก margin call หรือการปิดบัญชีที่กำลังจะมาเคาะประตูถึงบ้านนั่นเองนะครับโอเคก็เรียกว่าเดือดเลยแล้วก็เก่งว่ายังไงก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผม Kim Property ด้วยนะครับและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกบท research ต่างๆนาแล้วก็ insight วงในเนี่ยของห้องเรียนวงในเนี่ยครับก็มาสมัครสมาชิกข้างล่างนี้เลยเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ Macro Economic แล้วก็ Cryptocurrency DeFi Bitcoin อะไรเงี้ยทองคำนะก็รวมอยู่ในนั้นแล้วก็มีกลุ่มปิดในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นข้อมูลกันด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนี้ผ่านการสมัคร Membership เองก็ได้เช่นเดียวกันก็กดข้างล่างนี้เลยนะครับขอบคุณทุกคนนะที่สนับสนุนมาตลอดแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.